สวัสดีค่ะ ลงมารับอากาศเย็นๆข้างล่างอีกหน่อยนึง มาลงมาทิ้งขยะด้วยค่ะ ลงมาทิ้งขยะมารับอากาศเย็นๆ เดี๋ยวยายจะไปถ่ายตรงนี้ดูก่อน เขาขนน้ำแข็งมาไว้ตรงนี้ ยายก็ไปไกลไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่ได้ใส่เสื้อมาเยอะ ใส่มาหน่อยเดียว เนี่ยต้นอันนี้มีแต่หิมะนะคะเนี่ย มีแต่หิมะ นี่กองหิมะ นี่ต้นนี้ก็มีแต่หิมะติดเต็มหมดเลยที่แล้วใบไม้สวยๆเวลาใกล้จะร่วงอะค่ะ นี่ค่ะ ให้ยายลงมายืนอยู่ข้างล่างนะคะ ใส่กางเกงบางๆมาแต่เนื้อเสื้อใส่หนาหน่อย อืม ยายก็ดูห้องยายนู่นนะคะเจอยายอยู่ข้างนู่นห้องยาย อยู่ชั้นห้านะคะ ห้องนอนเปิดไฟแล้วก็ห้องครัวก็มีดาว มีดาวอยู่นั่นนะคะ ติดกับ ป้าระเบเกหรือว่าระเบียงบ้านนะคะ ระเบียงออกไปยืนสำหรับคนดูดบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ยายไม่ได้ดูดยายก็ไม่เคยขึ้นไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปเอากระเป๋าลงมา เอากระเป๋าลงมาแล้วก็เก็บของนะคะ อีกสองเดือน อีกสองเดือนยายก็จะกลับไทย ไปสามเดือนนะคะ ไปอยู่ไทยสามเดือน ไปเที่ยวไทยสามเดือน นี่เห็นไหมคะ ข้างกองขยะยาย จะมีแบบนี้ค่ะ โอ้โห ยายไม่ได้นั่น กางเกงอะสิ เสื้อพอ เสื้อพออุ่นค่ะ นี่ค่ะ <coughs> แล้วก็ไม่ได้เอาไอ้นั่น ไม่ได้เอาที่ ที่สะท้อนแสงมาด้วย ยายก็ได้มายืนอยู่แต่ตรงนี้นะคะ ก็ได้มายืนอยู่แต่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ โอ้โห รถคันนี้มันเลยมามากไปป่ะ นี่ค่ะ มายืนถ่ายดูตรงนี้ให้ดูตรงถนนค่ะ ถ่ายตรงถนนให้ดู โอ้โห หนุนข้อหมาไปเดิน ปากแห้ง เดี๋ยว ไปถ่ายให้ดูเดินวนเวียนวนเวียนแถวเนี้ยค่ะ นี่ค่ะ บ้านห้องยายอยู่ข้างบน ยายไม่ได้เอากระเป๋าตังค์อะไรลงมานะคะ แต่นมนมอะไรยังอยู่ค่ะ ยายยังไม่ไปซื้อเลย ยายว่าจะไปหาเพื่อน พอตื่นนอนมาก็โอ้โห นั่นแล้ว ตื่นนอนมาอีกทีก็มืด พอจะนอนมันก็นอนดึกไง ยายนอนดึกไง ยายนอนดึก ยายนอนดึก อืม ยายนอนดึก เนี่ยค่ะ กลางคืนมันก็สวยดีหรอกนะคะ แต่ยายก็นั่นแหละ ไม่ค่อยได้ออกมาเดิน อันนี้ร้านนวดนะคะ ร้านนวดหมอ หมอคนฟินค่ะ คนฟินนวด นี่ค่ะ คนฟินนวด ส้วมรายนัน ส้วมรายนัน เฮียรนตา นวดจับเส้นจับอะไรเนี่ยค่ะ มันรู้สึกว่าจะเป็นหมอผู้ชายนะคะ จะเป็นคนนวดผู้ชาย นี่ตรงเนี้ย ปีนี้ยังไม่เยอะนะคะ เนี่ยตรงเนี้ย ธรรมดามันจะต้องเยอะค่ะ เนี่ย อันนี้แค่ แค่ แค่สูงท่วมหัวยายเองนะคะเนี่ย ตรงนี้ แค่สูงท่วมหัวยายเอง มันจะต้องสูงกว่านี้ อืม ออกมารับลมหน่อย เดี๋ยวไม่แน่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายอาจจะไปนู่น กองนู่นน่ะ กองหิมะ ที่ตรงนู้นค่ะ เห็นไหมคะ ที่ยายถ่ายให้ดูบ่อยๆตรงนั้นค่ะ อืม ไม่รู้ร้านคนไทย ร้านอาหารไทยมันปิดหรือเปล่า ยายไม่ได้เอาตังค์ลงมา ถ้าเอาตังค์ลงมาก็ ว่าจะไปซื้อไอ้นั่นซะหน่อย ไม่ได้ไปซื้อ อืม กลางคืนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ท้องฟ้ายายถ่ายท้องฟ้าให้ดู มันจะต้องเดินไปตรงนั้น เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวยายนี่ก่อน หิ้วกระเป๋ามันเกะกะค่ะ ยาย จะเดินไปตรงนู้นก็ได้แต่ไม่เดิน นั่นน่ะเบาๆก็ไม่ค่อยอยากตี นั่นน่ะพังหมดยายอะทำอะไรชอบทำแรงๆดึงแรงๆมันไม่ออกจากนี่ รถเมล์สายไปบ้านพ่อใหญ่รถเมล์มา สายสอง อืม สายสองนะคะ อืม <laughs> อืม จะเอาเสียงไหน นี่ค่ะกล่อง พาไปเดินค่ะเอาสักเจ็ดแปดนาที ลงมาทิ้งขยะค่ะ นี่ ไม่เอา มา เดี๋ยวยายเดี๋ยวยายว่ายายเข้าไปถ่ายตรงนั้นดีกว่า นี่สวยไหมคะ ไม่มีอะไรมากอะค่ะยายลงมาทิ้งขยะเอาถ่ายให้ดูแค่แปดนาทีก็พอนะคะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ